สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็พบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันในเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งรอบข้างเนี่ยวัสดุรอบข้างข้าวของเครื่องใช้รอบตัวเราเนี่ยประกอบไปด้วยวัสดุประเภทอะไรบ้างนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่ามีกี่ประเภทนะคะในการเลือกใช้เพื่อนำมาประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เราใช้กันอยู่นะคะ โดยเด็กๆจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมคุณสมบัตินะคะ แล้วก็การใช้งานในการที่เราจะเลือกมาประดิษฐ์นั่นเองนะคะ โดยประเภทของวัสดุนะคะ เด็กๆเราแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือวัสดุจากธรรมชาติ แล้วก็วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ วัสดุจากธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่พวกไม้ พวกดิน พวกหิน พวกทราย พวกนี้นะคะ รวมไปถึงพวกขนสัตว์ต่างๆนะคะ เส้นใยจากธรรมชาติ อย่างเช่นพวกฝ้ายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะที่หนูต้องมาเรียนรู้ต่อก็คือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่อะไรบ้าง ก็ได้แก่พวกไหนบ้างคะ พวกแก้วใช่ไหมคะ พวกแก้ว พวกพลาสติกต่างๆนะคะ รวมไปถึงเส้นใยสังเคราะห์นั่นเองนะคะ แล้วก็พวกเหล็ก พวกโลหะอลูมิเนียม พวกนี้เป็นต้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูย่อยแต่ละประเภทกันเลยนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสมบัติทางกายภาพกันก่อนนะคะ ว่าวัสดุแต่ละประเภทเนี่ยมีสมบัติแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกที่หนูต้องเรียนรู้ก็คือพวกโลหะนะคะ โลหะเนี่ยได้ยินกันบ่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่รู้ถึงคุณสมบัติ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ เขาบอกว่าโลหะเนี่ยเป็นประเภทที่มีความแข็งแรงนะคะ ทนทานมันวาวเลย ขึ้นเงาเลยนะคะ แล้วก็จะมีความเหนียวสูงนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนำมาผ่านความร้อนเพื่อตีให้เป็นแผ่นได้นะคะ หรือดึงให้เป็นเส้นได้นั่นเองนะคะ ดึงให้ยาวๆเป็นเส้นอย่างเช่นพวกอะไรบ้างที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้แก่พวกหม้อนะคะ หรือเส้นลวด พวกแหวน ตะปู เหรียญที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ มีด ลูกกุญแจ แม่กุญแจ กระทะต่างๆนั่นเองนะคะ เด็กๆพอจะนึกออกนะคะ ทีนี้ที่หนูต้องจำก็คือการนำความร้อน สังเกตว่าพวกนี้เนี่ยเราจะเอามาใช้ในวัสดุครัวเรือน เนื่องจากว่านำความร้อนได้ดี แล้วก็นำไฟฟ้าได้ดีด้วยนั่นเองนะคะ มาต่อค่ะ ต่อไปกลุ่มเซรามิก เขาบอกว่าเซรามิกสมบัติทางกายภาพได้แก่อะไรบ้างนะคะหนึ่งเนี่ยมีความแข็งแรงแต่ด้วยความที่ทำมาจากวัสดุจากธรรมชาติ อย่างเช่นพวกดินเหนียวดินทราย แล้วก็พวกทรายพวกนี้นะคะที่เกิดจากการผสมกันแล้วก็ปั้นขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการแตกหักง่ายนะคะ แล้วก็ไม่นำไฟฟ้านะคะ เด็กๆไม่นำไฟฟ้าเนื่องจากว่าเราเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ แต่บางชนิดสามารถนำความร้อนได้ยกตัวอย่างเช่น พวกแก้วที่เป็นพวกแก้วเซรามิกอะค่ะ แก้วที่เป็นรูปการ์ตูนต่างๆเนี่ย หนูสังเกตเลยเวลาหนูถือเนี่ย หนูใส่น้ำร้อนไว้หรือใส่พวกโอวัลตินไมโลที่ร้อนๆใช่ไหมคะ เวลาหนูถือหนูจะรู้สึกว่ามันจะอุ่นๆเนี่ยค่ะ บางชนิดมันสามารถนำความร้อนได้นั่นเองนะคะ วัสดุที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้แก่อะไรบ้าง ก็อย่างเช่นพวกกระถางต้นไม้ที่ทำมาจากเครื่องปั้นดินเผานะคะ พวกดินเหนียวที่ปั้นขึ้นมานะคะ รวมไปถึงโอ่งมังกรนะคะ เด็กๆ แล้วก็พวกไหนอีกคะ ใช่แล้วค่ะ พวกกระจกใช่ไหมคะ หรือพวกแผ่นกระเบื้องนั่นเองนะคะ รวมไปถึงพวกชักโครกในห้องน้ำนะคะ แล้วก็กระปุกออมสินที่เป็นรูปทรงรูปร่างต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็พวกแจกันถ้วยแก้วเซรามิกพวกนี้นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อค่ะ กลุ่มต่อไปที่หนูต้องเรียนรู้ก็คือกลุ่มพอลิเมอร์นะคะ เขาบอกว่าพอลิเมอร์เนี่ยมีทั้งที่แบบได้มาจากธรรมชาติ และมาจากการที่มนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ มนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมา หมายความว่าได้มาทั้งจากธรรมชาติแล้วก็จากที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ลักษณะที่เห็นได้ชัดก็คือจะมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็มีความใส แต่ในความใสเนี่ยเราสามารถนำมาย้อมสีได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ โดยพอลิเมอร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่นำไฟฟ้าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฉนวนไฟฟ้านะคะ และก็ไม่นำความร้อนหรือเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะ ซึ่งพอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติก็อย่างเช่นพวกยางพารา พวกไม้ พวกฝ้าย ไหม เส้นใยธรรมชาติ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนพอลิเมอร์ที่ได้จากการสังเคราะห์ก็อย่างเช่นพวกยางสังเคราะห์นะคะ พลาสติก แล้วก็เส้นใยสังเคราะห์มาดูกันต่อนะคะ สิ่งของที่นำมาใช้ในการทำพวกพอลิเมอร์เนี่ยได้แก่อะไรบ้าง ก็อย่างเช่นพวกช้อนที่ทำจากไม้หรือทัพพีที่ทำจากไม้นะคะ พวกของเล่นที่ทำจากยางนะคะ พวกยางยืดยางรัดแกงพวกนี้ค่ะ แล้วก็พวกไม้กล่องลัง กล่องโฟม พวกนี้นะคะ รวมไปถึงพวกผ้าพันคอที่ทำมาจาก ผ้าใช่ไหมคะทำมาจากเส้นใยสังเคราะห์พวกนี้นะคะ แล้วก็พวก ยางล้อรถยนต์นะคะ ยางลบพวกนี้เป็นต้นนะคะ หรือขวดพลาสติกถุงพลาสติกที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ วัสดุต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สามารถจำแนกตามสมบัติทางกายภาพออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มพวกโลหะเซรามิก แล้วก็พอลิเมอร์นะคะ โดยเรามาดูกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มโลหะ เขาบอกว่าลักษณะเด่นของกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความแข็งแรงทนทานมันวาว แล้วก็มีความเหนียวที่สูงมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เมื่อพวกโลหะเนี่ยได้รับความร้อนเนี่ยสามารถจะนำมาตีเป็นแผ่นนะคะ แผ่นเรียบนะคะ หรือว่าสามารถที่จะดึงให้เป็นเส้นได้ด้วยนะคะ มาดูก่อนนะคะ ตัวอย่างของสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุประเภทโลหะ ได้แก่พวกหม้อ เส้นลวด แหวน ตะปู เหรียญที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ รวมไปถึงพวกมีด พวกกระทะนะคะ แล้วก็พวกลูกกุญแจ พวกแม่กุญแจ พวกนี้นะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าทำไม อุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเนี่ยที่บ้านเราเนี่ย อย่างเช่นพวกหม้อ พวกกระทะ พวกมีด พวกนี้ จะ นำวัสดุกลุ่มโลหะมาทำ เนื่องจากว่าที่หนูต้องจำคือมันนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ เลยใช้ทำกับพวกวัสดุในที่อยู่ในพวกครัวเรือนในการหุงต้มพวกนี้เป็นต้นนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ กลุ่มต่อไปกลุ่มที่2ก็คือพวกเซรามิก เขาบอกว่าเซรามิกเนี่ยจะมีความแข็งแรง แต่ก็ยังมีความเปราะบางแตกหักได้ง่าย เนื่องจากว่าทำมาจากพวกวัสดุที่เป็นพวกดินเหนียวดินขาว แล้วก็พวกทรายพวกนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าที่หนูต้องจำหลักๆ คือพวกนี้เนี่ยจะเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ ฟังชื่อดีๆนะคะ เรียกว่าฉนวนไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็บางชนิดเนี่ยสามารถนำความร้อนได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกแก้วเซรามิกแก้วที่เป็นรูปตุ๊กตาพวกนี้ เวลาหนูใส่น้ำร้อนเข้าไปหรือว่าหนูถือ พวกโอวัลตินร้อนๆ ไมโลร้อนๆพวกนี้หนูจะรู้สึกว่ามันมีความอุ่นๆ เนื่องจากว่าบางชนิดเนี่ยมันนำความร้อนได้นะคะ เด็กๆ มาดูค่ะ สิ่งของที่ทำมาจากวัสดุประเภทเซรามิกได้แก่อะไรบ้าง ก็ได้แก่พวกเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะคะ พวกกระถางต้นไม้ที่ทำจากดินเผาใช่ไหมคะ รวมไปถึงพวกโอ่งมังกร แล้วก็พวกกระจกนะคะ ที่เราส่องหน้ากันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ กระเบื้องพวกนี้นะคะ แล้วก็พวกชักโครกนะคะ รวมไปถึงพวกกระปุกออมสินรูปร่างต่างๆ รูปการ์ตูนตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ แก้วเซรามิก แจกันเซรามิกพวกนี้เป็นต้นนะคะ มาดูต่อค่ะ กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มพอลิเมอร์นะคะ กลุ่มพอลิเมอร์เนี่ยเขาบอกว่าได้มาจากธรรมชาติ แล้วก็ได้จากการสังเคราะห์ได้ด้วยนะคะ จากธรรมชาติก็ได้แก่พวกยางพารา ไม้ฝ้าย ไหมนะคะ เส้นใยธรรมชาติพวกนี้เป็นต้นนะคะ ส่วน พอลิเมอร์ที่ได้จากการที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นก็ได้แก่พวก เส้นใยสังเคราะห์นะคะ แล้วก็ยางสังเคราะห์รวมไปถึงพวกพลาสติกนะคะ มาดูคุณสมบัติของกลุ่มโพลิเมอร์กันค่ะ เขาบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักเบาเบาบางเลยนะคะ แล้วก็มีความใส ด้วยความใสเนี่ยแหละค่ะ เราสามารถนำมาย้อมสีได้สีที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่หนูต้องจำเนี่ยเขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยไม่นำไฟฟ้าหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าฉนวนไฟฟ้านะคะ แล้วก็ไม่นำความร้อนหรือเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะ อ่ะวัสดุสิ่งของที่ทำมาจากโพลิเมอร์เนี่ยได้แก่อะไรบ้างก็อย่างเช่นพวกทัพพีไม้นะคะตะหลิวไม้ รวมไปถึงพวกของเล่นต่างๆที่ทำมาจากยางสังเคราะห์นะคะ แล้วก็พวกกล่องไม้กล่องลังนะคะ แล้วก็ได้แก่พวกผ้าต่างๆ ผ้าพันคอ ผ้าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่กันอยู่นะคะ พวกนี้อาจจะทำได้มาจากเส้นใยธรรมชาติ หรือเส้นใยสังเคราะห์นะคะ แล้วก็พวกล้อยางรถยนต์นะคะ แล้วก็ยางลบที่เราใช้กันอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็พวกขวดพลาสติกนะคะ หรือถุงพลาสติกที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆพอจะนึกภาพตัวอย่างกันออกใช่ไหมคะ ใน 3 กลุ่มนี้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อความเข้าใจของเด็กๆมากยิ่งขึ้นเนี่ยคุณครูขอแบ่งเป็นแผนภาพดังนี้นะคะ โดยวัสดุรอบตัวเราเนี่ยถ้าแบ่งตามสมบัติของวัสดุเนี่ยจะได้ดังนี้นะคะ ความยืดหยุ่น ความแข็ง ความเหนียว การนำความร้อน การนำไฟฟ้า แล้วก็ความหนาแน่นนะคะ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเด็กๆจะได้เรียนกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ การนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยยกตัวอย่างเช่น พวกยางรถยนต์เนี่ยจะเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นทนทานสูงนะคะ เพชรที่เป็นเครื่องประดับเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆนะคะ โดยใช้เป็นเครื่องมือในการตัดกระจกได้เลยนะคะ แล้วก็เส้นเอ็นที่ใช้ทำสายเบ็ดตกปลาเนี่ยจะมีความเหนียวมากนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากด้วยเช่นกันนะคะ โลหะที่ใช้ทำหม้อกระทะเนี่ยจะทำให้อาหารสุกเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ทองแดงเนี่ยสามารถใช้ทำเป็นสายไฟฟ้าได้เนื่องจากว่ามีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าดีมากนะคะ แล้วก็ไม้ไผ่เนี่ยเราสามารถนำมาทำเป็นแพลอยน้ำได้ เนื่องจากว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเองนะคะ วัตถุถึงลอยน้ำได้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆในชั่วโมงนี้เด็กๆเข้าใจสมบัติทางกายภาพของวัสดุแต่ละประเภทว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างใช่ไหมคะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะเด็กๆนะคะ แล้วก็ชั่วโมงหน้าเราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันต่อมาดูกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย